ครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้ก็พามาหาแขมครับผม มื้อนี้ ถือว่าดอกไม้กวาดนะครับเนาะ ไปครับผม แม่บ้านกำลังล่วงหน้าไปก่อนแล้วครับผม <coughs> เอาไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นถักครับผม เรามาเก็บแขมไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นถัก ไปแต่ใส่กวาดเฮือนกวาดซานครับผมเนาะ ดูผม ป่ายางเล็กครับผมนี่ โอ้ แม่บ้านว่าแขมงามคักว่าซั่น แขมงาม แขมงามครับผม เพิ่นว่า โอ้ย เป็นหมอกขนัวเลยครับผม นี่แหละครับผม ที่เขาเรียกว่าแขมงามครับผม พุ้นน่ะ โอ้ ป๊าด งามแท้งามว่าครับผม อันนี้ก็ใช่นะครับเด้อนี่ โอ้ งามคักอีหลีครับผม นี่ครับผม เพิ่นมีไม้เกาะส่วนตัวของเขาครับผม เกาะดึงลงดึงลงเลยครับผม นี่เห็นบ่ครับผม อยู่ไกลปานใดก็ดึงลงมาได้ครับผม
หักง่ายแท้ ไม้หักง่ายแท้ อุดมสมบูรณ์ครับ
อยู่ใกล้น้ำนะครับเนาะ แขมกอนี้สิอยู่ใกล้น้ำครับผม นั่นครับผมนะ วังที่ว่าเราหาปลาครับผมนะ อยู่ข้างล่างนะครับผมนะ เอ้ย งามคักอีหลีวะ สุดยอด สุดยอดครับผม อันนี้ก็ใช่นี่ นี่ นี่เห็นบ่นี่ อันนี้ก็แขมครับด้วยนี่ เห็นไหม เบิ่ง ดึงออกให้เบิ่ง อึบ อึบ ไม่ โอ้ อันนี้ยังอันนั้นอยู่ครับผม ยังอ่อนอยู่ครับผม แขมอ่อนครับผม เอา ยังบ่ได้ เฉพาะในบ้านย่างกายครับผม <coughs> โอ้โห แขมนี่ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวเด้อ ใส่ถุงมือ ใส่กางเกงขายาวครับผม เพราะว่าเพิ่นคายครับผม พวกนี้
บ่คายอย่างเดียวมันบาด
แล้วก็ใบ นี่ ใบแขมนี่ครับผมนี่ เป็นอะไรที่บาดง่ายมากครับผมนี่ จับเล่นบ่ได้เลยครับผม บาดไวคักครับผม โอ้ย อันนี้ก็กอนิดหน่อยนะครับผม เบิ่งดูนี่ พี่ดา โอ้ย งามคักอีหลีครับผม อุ้ย สุดยอด สุดยอด เบิ่งพุ้นนะ เบิ่งดูเพิ่นเกาะลงพุ้นนะ เอา พุ้นนะ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม สุดยอดครับ โอ้ย ฝั่งนี้ก็งามครับผม นี่ก็สวยครับผม งามเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ครับผม ขอบคุณนะเนาะ เบิ่งดูครับผม งามคักงามแน่ นี่ครับผม หนองสระที่ว่าเฮามาซิดเบ็ดครับผม ทางลงก็ข้ามสะพานไม้ไปครับผม เอา เพิ่นเอาเบิดแล้วครับผมนี่ กอนี้ถือว่าหมดแล้วครับผมนี่ สุดยอดคักครับผม ใส่ก่อนหนึ่งได้หลายปานใดครับผม ปาดโธ่ ได้มากวาดว่ามันสองก้านบ่ครับผมนี่ โอ้ สองคัน สองก้าน สองคันหมดแล้วครับผมนี่ อันนั้นก็ได้เลือกเอาแล้ว โอเค วางไว้นั่นแหละครับผม ตัวไหนต่อครับ ตัวนี้บ่ หรือตัวนู้น ตัวนู้นไว้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก่อนครับผมนี่ <coughs> บู๊ย งามแท้งามว่าครับผม ดูนะ ได้อยู่ ได้อยู่ ดูนะ เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ